สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในหัวใจเขาคนของคุณนะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก วันที่รายละเอียดอยู่ใต้ description box นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำขอบคุณมากๆเลยนะคะหมอแจนได้อธิษฐานจิตเปิดไพ่พระพิฆเนศไว้สี่ใบเดี๋ยวไพ่ทาโร่เราจะเปิดด้านหลังกันเหมือนเดิม คนของคุณนะคะ สิ่งที่ซ่อนไว้ในใจที่เขาอยากจะบอกคุณชาวธาตุน้ำมาฟังกันเลยนะคะ เขาบอกว่าช่วงนี้เขาอะรู้สึกนอนไม่หลับนะคะ กำลังตัดสินใจใคร่ครวญเฝ้าหาคำตอบ เหมือนคนนี้นะคะ จะได้ปัญญาแล้วล่ะในการนิ่งเงียบในการที่แบบว่าคิดวิเคราะห์อะไรตอนกลางคืน เขาบอกว่าเขาเครียดมากเลยนะคะ อยากจะให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เขา มันเหมือนเขารู้สึกว่าคุณอะนะคะในในสิ่งที่ในการที่ห่างไกลกัน แล้วในการที่ไม่มีกันและกันเนี่ยนะคะ มันทำคุณอะมีอิทธิพลทำให้เขารู้สึกเครียดวิตกกังวล ตอนกลางคืนเขาว่านอนไม่ค่อยหลับนะ และทีนี้มันทำให้เขาอะ เอ่อได้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในความคิดในความนึกคิดของเขาก็ได้นะคะ หรือจิตเขาตื่นรู้ขึ้นมา หรือเขาได้คำตอบก็แล้วแล้วก็แล้วแต่นะคะว่าคุณน่ะเป็นคนนั้นน่ะสำหรับเขาอะเป็นคู่เขาหรืออะไรแบบนี้นะคะเขารักคุณอะไรแบบนี้นะคะ อยากให้ความรักความสัมพันธ์ของเราอะมันมีการปรับความเข้าใจหรือพูดกันด้วยเหตุและผลหรืออะไรประมาณนี้เพื่อนๆนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะ นะทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้นะสถานการณ์นี้เขาบอกว่าตอนกลางคืนเขาเหงามากเลย ไม่ได้พูดคุยน่าจะไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารไพ่มันบอกว่าตอนนี้เขาอะยังเป็นโสดอยู่เขาเงียบเหงานะคะเขา lonely เขาไม่มีคุณเขานั่งเหงาเหงานะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่จริงๆนะคะพลังงานไพ่พระพิฆเนศและไพ่อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเขาเขาอะไม่รู้สึกเอ่อไม่เคยรู้สึก ที่ intense หรือ deep ลึกกับใครมาก่อนเลยในความรู้สึกนั้นน่ะเขารักคุณแบบด้วยหัวใจจริงๆที่มันเป็น energy ที่ความรู้สึกมันลึกซึ้งจนบรรยายไม่ถูก เวลาที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรือไม่ได้อยู่กับคุณอย่างเงี้ยนะคะเขาคิดถึงคุณมากเลย โอ้ my god พลังงานที่ deep ที่ลึก ไม่เคยมีใครที่สามารถมีอิทธิพลทำให้เขานอนไม่หลับเครียดวิตกกังวล จนเขาว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ความรักความเข้าใจของเราเนี่ยมันไม่เอ่อมันดีกันนะมันแบบว่ามันคืนดีกันได้สำเร็จนะคะ เขาตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันเหมือนว่า เอ่อ ความรักความสัมพันธ์ที่มันแบบว่าจะต้องค่อยๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะความรักความสัมพันธ์ที่มันสะบั้นที่มันเดินห่างจากกันที่มันแยกจากกันนะคะมันโฮไว้อะเออมันหยุดชะงักชั่วคราวเขาอะก็ไม่สามารถ ในใจเขาอะไม่สามารถลืมคุณได้หรือไม่สามารถหลุดออกไปจากความคิดถึงคุณได้เลยนะเขาเรียกว่าเขาอะคลั่งไคล้หลงไหลคุณ ไม่คิดเลยนะคะว่าคุณอะเป็นคนที่มีอิทธิพลในหัวใจเขาที่เขาเป็นคนที่คลั่งไคล้หลงไหลคุณนะเพื่อนๆดีฟลึกเหงาเศร้าเมื่อไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารคิดถึงนอนไม่หลับกระสับกระส่ายกระวนกระวายใจความสัมพันธ์ที่มันหักหรือมันสะบั้นไปแล้วหรือถ้าเกิดว่าคุณกับเขาที่มีปัญหานิดหน่อยนะหรืออะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้เขาอะ อยากจะซ่อมแซมเออนะคะอยากจะให้มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะอยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไอ้รอยร้าวตรงนั้นน่ะให้มันงอกนะให้มันงอกเหมือนว่าต้นไม้ที่มันงอกอ่ะเขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะให้มันดีขึ้นเออ หรือถ้าเขาเคยผิดหวังเรื่องความรักนะคะถ้าคุณหรือเขาเคยผิดหวังเรื่องความรักมาก่อนคนคนนี้เขาบอกว่าตอนนี้เขา รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากอยู่คนเดียวแล้วเขาเหงาเมื่อเขาเจอคุณน่ะนะเขาสอดส่องคอยสังเกตการคุณอยู่เสมอๆแล้วก็เฝ้าแต่คิดถึงคุณเขา อยากให้หัวใจรักเขาอะที่เคยผิดหวังเสียใจอะนะคะมันได้มีโอกาส อีกครั้งหนึ่งอะได้รักกันอะเออเหมือนเขาคิดว่าเขาเจอคุณแหละคู่ของเขาเนื้อคู่อะไรอย่างนี้นะ <coughs> ชาวธาตุน้ำอะขอดูให้ทาโร่นี่สิจ้าเพื่อนๆนะความรู้สึกของเขาที่ส่งมาถึงชาวธาตุน้ำสิ่งใดที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของ ของคนของคุณ เนี่ยกลางคืนค่ำกลางคืนนะคะไม่หลับไม่นอนแล้วคิดถึงแต่คุณ intense ลึกซึ้งเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยอะนะถึงแม้ว่าโอเคคุณอาจจะบอกว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือบาดหมางนะคะเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อใจเขาไม่ว่าเขาจะผ่านเรื่องราวเหตุการณ์ไหนมาไม่มีใครทำให้เขาอะ เอ่อเครียดวิตกกังวลหรือรักได้ลึกซึ้งเท่ากับคุณมาก่อนเลยนะคะเพื่อนๆทำคุณมีอิทธิพลสำหรับเขาแบบว่าเขาคิดถึงคุณตลอดแหละ นะคะอยากอยู่ใกล้คอยสืบคอยส่องคอยสืบคอยส่องคุณอยู่เสมอนะคะ เขาบอกว่าคุณมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆเลยอะเหมือนคุณเป็นเนื้อคู่ของเขานะเพื่อนๆเมื่อเขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณหรือไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารเขารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวชีวิตไม่มีชีวิตชีวา อ่ามาดูต่อ เขาบอกว่าเนี่ยอยากจะให้มีการมาปรับความเข้าใจนะเขาพยายามสมดุล energy พลังงานเนี่ย เอาง่ายๆเขาอยากจะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณเพื่อนๆอยากให้ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่อยากให้คุณหวาดระแวงนะเออไม่อยากให้คุณหวาดระแวงนะชาวธาตุน้ำว่าเขาอะ โกหกคุณหรือว่าเขาอะอยากจะเอาเปรียบหรือไม่เห็นค่าในตัวคุณหรืออยากจะล่อลวงเงินคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คิดสิ่งนั้น เขาบอกว่าคุณอะทำให้เขาสบายใจนะคะ เขาอยากจะทำให้คุณสบายใจ นะคะไม่ต้องคิดถึงเรื่องคนอื่นๆหรือไม่ต้องหวาดระแวงเขาหรือ เอ่อไม่ไว้วางใจเขาอะนะคะเพื่อนๆ อืมคุณเป็นคนนั้นที่ทำให้เขาสบายใจ และเขาอะก็อยากจะทำให้คุณรู้สึกว่าสบายใจตอนนี้เขาบอกว่าเขาอะอยากจะเดินทางมาหาคุณนะมันมีความลังเลใจมีระยะทาง บางคนอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เขาบอกว่าตอนนี้นะสถานการณ์อยู่ไกลกันเขาคอยแอบสืบแอบส่องหรือแอบเฝ้ามองดูคุณนะเป็นเหมือนแบบ แอบสืบแอบส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์นะคะ ว่าเออคุณมีความสุขดีไหมที่ไม่มีเขาไม่ได้เจอเขา มีระยะทางนะเขารู้สึกลังเลสับสนใจเหมือนกันและตอนนี้เขาบอกว่า เขาอะจะขจัดอุปสรรคปัญหานี้ไปได้ยังไงเช่นทำให้คุณไว้ใจเขาทำให้ทำให้เรากลับมาคืนดีกันความเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงนะแล้วก็อุปสรรคปัญหาที่มันใหญ่เหลือเกินระยะทางหรืออะไรเงี้ยหรือเขาอยากเจอคุณอะนะคะความไม่เข้าใจความหวาดระแวงความลังเลใจนะคะในตัวคุณและตัวเขาอะเนี่ยนะเพื่อนๆนะคะ จะทำยังไงให้มันหายไปเมื่ออยู่ไกลกัน บางคนคุณและเขาอาจจะไม่ได้ทะเลาะกันก็ได้นะเพื่อนๆแบบบางทีคุณและเขาอยู่ไกลกันแล้วเขาก็เหงาอ่ะ เขาบอกว่าเนี่ยโชคชะตาทำให้เราต้องห่างกันไปนะคะเขาก็พยายามจะทำงานให้เยอะเพื่อไม่ให้เหงา หรือเพื่อจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งนะคะเพื่อจะได้เอ่อ เพื่อจะได้อะไรอ่ะเนี่ยเพื่อนๆเพื่อจะได้มีโอกาสที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำชีวิตตัวเองอ่ะให้ดีขึ้นเออให้มั่นคงเรื่องการงานการเงินเพื่อจะพาคุณนะคะ ออกไปเอ่ออะไรอ่ะออกไปเดทหรือไป เดินทางมาหาคุณอะไรเงี้ยเพื่อ ทำให้คุณและเขาเนี่ยรู้สึกไม่เหงา อ่าพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปท่องเที่ยวพาคุณ อ๋อมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะให้นะคะการแสดงออกซึ่งความรักความรู้สึก เขาบอกว่าเขาอยากจะทำงานให้หนักนะคะเพื่อนๆและเขาอยากจะพาคุณไป หรือเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณอะหรืออยากมาหาคุณอะไรแบบนี้ทำให้เราสองคนจะได้ไม่เหงา จะได้มีความสุขเบิกบานใจเขาอยากจะมีเงินที่มาดูแล take care หรือ support คุณนะเพื่อนๆ yes พลังงานของไพ่มันขึ้นในทำนองว่าผู้ชายของคุณนะผู้หญิงชาว เอ่อชาวธาตุน้ำเขาบอกว่าอืมคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาคือเหมือนว่าเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีฐานะดีกับเขาและเขายังไม่มีทรัพยากรเพียงพอที่จะดูแลหรือเขามีวุฒิภาวะที่ยังมีความเป็นเด็กหรือยังไม่พร้อมในการที่จะดูแลเออเอาง่ายๆหรือความรักเก่าแฟนเก่า เรื่องเก่าของเขาอะที่เขายังเคยเสียใจเขาก็เลยไม่กล้ารีบร้อนในความรักความสัมพันธ์เอออะไรคล้ายๆแบบนี้นะคะไม่อยากรีบร้อนไม่อยากใจร้อนอืมแล้วก็กลัวเจ็บปวดเสียใจอีกนะ ไม่อยากและบางทีเขาอาจอยากจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาอะมองคุณว่าเป็นคนที่ไม่ใช่คุณเป็นคนที่ใช่แหละไม่อยากให้คุณเสียใจ เราอะนะคะก็จะได้กลับมาเจอกันอีกถึงแม้ตอนนี้มันยังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะไม่อยากให้คุณอะ เอ่อ ตัดสินใจ เออ ตัดสินเขาด้วยความรีบร้อนนะคะ ว่า ไม่สนใจแล้วไม่รักเขาไม่หลงเขาหรือเขาไม่สนใจที่จะทำให้ที่จะทำงานในความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไม่ทำงานในความรักความสัมพันธ์เขามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะมอบให้คุณนะคะเพื่อนๆความรักที่มากๆของเขานั่นเองเขาบอกว่าเขารักหลงไหลคลั่งไคล้และก็ crazy คุณเขาอยากตื่นมาทุกเช้าแล้วก็เจอหน้าคุณนะชาวธาตุน้ำเขาอยากมีอิสระอืมเออเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่แหละ เออ เขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่แล้วและเขาอ่ะก็ไม่อยากเสียใจนะถ้าเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่เขาอยากให้คุณและเขามีความสุขไม่อยากให้เราสองคนน่ะมันเหมือนว่าปล่อยความรู้สึกให้มันเป็นอิสระอะไรแบบนี้นะคะ ให้เรารู้สึกอ่ะมีความสุขเป็นอิสระนะเพื่อนๆนะคะ ไม่ไม่ให้รู้สึกว่าเวลาเราอยู่ห่างไกลหรือไม่ได้พูดคุยกันเนี่ยและเราไม่มีความสุขอะไรแบบนี้นะคะไม่อยากให้คุณอ่ะซีเรียสหรือเครียดหรือจริงจังหรือมีความหวาดกลัว นะคะมีความหวาดกลัวหรืออยากควบคุม control ในสถานการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะเพื่อนๆเขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนกันแหละ ตอนนี้เขาอยากจะทำตัวเองให้มั่นคงก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยเขารอคอยอยู่นะ แล้วก็ตอนนี้นะเขาบอกว่าเขายังไม่มั่นคงเขาก็เลยยังไม่ตัดสินใจชะลอไว้ก่อนยังไม่ได้พยายามที่จะให้คอมมิตเมนต์หรือขอคุณแต่งงานหรืออะไรแบบนี้นะสถานการณ์เพื่อนๆสิ่งที่เขาอะซ่อนไว้ในใจนะ เออคนนี้คิดว่าคุณเป็นคู่เลยชาวธาตุน้ำรักหลงไหล crazy คุณมากเลยเนี่ยไพ่หลายใบออกมาเป็น energy ว่า crazy อะ crazy เอ่อ crazy คุณอะนะคลั่งไคล้หลงไหลแอบส่องแอบดูคุณด้วยตลอดเลยแล้วหึงหวงคุณด้วยนะคะหึงหวงทำเป็นเหมือนว่าอยู่ห่างไปเขาอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่เปล่าเขาสอดส่องคุณตลอดเวลาเลยนะชาวธาตุน้ำเนี่ยเออสอดส่องคุณอยู่ตลอดเลยว่ามีใครมาแอลคุณไหมมีใครมาจีบคุณไหมอย่างงู้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคุณจะไปคิดว่าคนอื่นเป็นคู่ของคุณอะไรเงี้ยกลัวคุณไม่เอาเขาอะไรแบบเนี้ย คล้ายๆแบบเนี้ยคุณพ่อจะคุณรุนช่องของคุณเนี่ยชาวธาตุน้ำนะ ประมาณนี้นะจ๊ะความรักที่อยู่ในหัวใจคนของคุณนะคะชาวธาตุน้ำอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยคลิปนี้หมอแจนไปก่อน อ้อเดี๋ยวก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนะสำหรับชาวส่องที่มาส่องนะ ก็คือนะชาวธาตุน้ำที่เป็นคุณผู้หญิงนะอยากบอกคุณผู้ชายของคุณว่านะเพื่อนๆคุณบอกว่าคุณน่ะเอ่อไม่อยากคิดหรอกว่าเขาอะเป็นคู่เป็นเนื้อคู่นะคุณคิดว่าเขาอะเป็นคนที่มาทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า เขาเรียกอะไรอะเป็นช้อยเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกแล้วเขาไม่อยากได้คำโกหกของใครความรักหม่นๆความรักที่ไม่ชัดเจนดูมันไม่มีความหวังไหนบอกว่าอยากจะมาอยู่ใกล้ชิดหรือหลงไหลอยากมาอยู่ใกล้คุณน่ะ ไม่ไม่ต้องมาทำให้ฉันเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะมันเป็นดูเหมือนวิบากกรรมมากกว่านะคุณหมายถึงว่าผู้หญิงของคุณกำลังอยากจะบอกคุณว่าหรือคนของคุณอยากจะบอกคุณนะชาวสองนะไม่ว่าคุณเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่บอกว่าสิ่งนี้แหละที่เขาอะเจอคุณนะตัวของชาวธาตุน้ำอยากบอกเขาว่า อันนี้แหละมันทำให้ปมในอดีตอะที่ค้างใจ ใน ความเจ็บปวดอะมันขึ้นมาคุณน่ะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่าจะต้องเยียวยา healing จิตใจนะคะจะต้อง relax หรือผ่อนคลายทำให้นอนไม่หลับ การปฏิบัติตัวของคุณน่ะนะคะคนของคุณนะนะชาวธาตุน้ำนะคุณบอกแบบนี้ว่ามันทำให้ฉันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่กระตุ้นความโกหกความเป็น choice เป็นตัวเลือกทางเลือกความรักที่ไม่ดีหรือความรักที่ไม่มีความหวังหรือหรือความรักที่แบบทำให้ความเจ็บปวดในอดีตของฉันนะที่มันเคย เอ่อนอนก้นเป็นตะกอนนอนก้นไปแล้วมันขุ่นมัวขึ้นมาในใจฉันอีกอะไรแบบนี้นะคะเขาบอกสถานการณ์นี้มันจะทำให้คุณอะนะคะนอนไม่ค่อยหลับหรืออะไรแบบนี้เขาบอกว่าต้องเอ่อเปลี่ยนแปลง นะใช้ ใช้การคิดหรือการตัดสินใจด้วยเอ่อด้วยสติปัญญานะคะเพื่อหาทางออกหลุดพ้นจาก ปมค้างใจในในอดีตของคุณก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ครอบครัวเก่าครอบครัวเดิมหรือความรักความสัมพันธ์คนเก่าคนเดิมที่มันค้างคาใจที่มันคุณไม่เคยรู้เลยนึกว่ามันจบมันจบไปแล้วที่มันเคยเจ็บปวดเสียใจอ่ะมันสะท้อนหรือมันเป็นตัวกระตุ้นขึ้นมาอีกนะคะทำให้คุณรู้สึกไม่ไม่ชอบสิ่งเนี้ยเป็นเป็นความหวาดกลัวนะคะคุณอยากจะกลบมันไว้อะนะเพราะมันเป็นสิ่งที่กลัวไม่ไม่กล้าเริ่มต้นใหม่นะคะหวาดกลัวกลัวโดนหลอกกลัวอกหักผิดหวังเสียใจหรือกลัวคนหลอกลวงกระทำเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะคะเอาละค่ะน่าจะประมาณนี้จบสิ้นแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ